พามาจัด buffet อาหารญี่ปุ่นปิ้งย่างสุดพรีเมียม ที่ร้าน Neta Grill ชั้น สี่ ซีคอนสแควร์พิเศษสุดสำหรับสมาชิก Seacon Plus สามารถใช้คะแนนสะสมแลกส่วนลดและของรางวัลได้ตลอดทั้งเดือน ได้ที่จุด Redemption ชั้น สี่ ใช้ ห้าพัน point แลก buffet Neta Grill มูลค่า หกเก้าแปด ได้ หนึ่ง ที่คุ้มมากเวอร์ เรามาจัดแบบ หนึ่งหกเก้าเก้า เน็ตได้ lobster แบบนี้คนละ หนึ่ง ตัวที่เหลือสั่งได้ไม่อั้นทั้งเนื้อวากิว เอ สี่ ขาปูซุไว sushi sashimi แน่นๆ อุนิ foiegras มากันครบๆ เนื้อญี่ปุ่นลายหินอ่อนมันแทรกฉ่ำๆ ใครไม่กินเนื้อก็มาได้ซีฟู้ดเขาจัดมาเต็มมาก อาหารจัดจานมาแบบยิ่งใหญ่อลังการ ของสดคุณภาพดี แซลมอนทูน่าหอยเชลล์กุ้งหวาน เอ็นกาวะชิ้นใหญ่ burn ไฟมาหอมๆ อันนี้คือนุ่มแบบละลายไปเลย ระหว่างกิน sushi ก็ปิ้งย่างไปด้วย จัดเมนูไฮไลท์ lobster กับขาปูซุไวกันก่อน lobster ราดซอสใส่เครื่องมาแบบจุใจ ขาปูซุไวนี่ย่างแค่แป๊บเดียวพอ ตัดเปลือกแกะเนื้อได้เนื้อปูชิ้นใหญ่ๆออกมาแบบนี้เลย ใหญ่จริงอะไรจริง โรยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดๆคืออร่อยเข้ากันขั้นสุด เนื้อเนื้ออะไรก็บรรจงวางลงไป เตาถ่านร้อนแรงย่างสนุก พอเนื้อสุกได้ที่ก็จิ้มกับน้ำจิ้มเนตะบาร์บีคิวและ spicy มิโซะสูตร signature หรือจะห่อเนื้อกินกับผักแบบนี้ก็เลิศ ไปกันต่ออย่าได้หยุดอย่าได้แผ่ว อาหารเยอะแยะมากมายกว่าร้อยเมนู ตามมาฟินกันได้ที่ร้าน Neta Grill มาซีคอนสแควร์แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิก Seacon Plus รับ point แลกสิทธิประโยชน์สุดคุ้ม